MinORu hoodie MinORu legging MinORu มินิ14 และ MinORu แพ็ค19 พฤษภาคม 2564 วางจำหน่ายพร้อมกันทั่วโลก
ก็จะไปปิดตัวไอ้ปื้มก่อน ไอ้ใต้ดินก็ปล่อยแม่ง กูไม่ตามพวกมึงละ
ใช่ถ้าพี่มาผมรอที่บอกเมื่อกี้เราเทรดกันไปกันสองคนนั้นโดนลูกซองคนละเม็ดโอ้โห
โอ้ใครจะคิดน้อยเฮียลุม3-1เย็ดแม่ยังโดนอีกคนละเม็ด
สองตัว ลูกซองตัวละเม็ด ไม่มันแรงขนาด
ลูกซองแฝด
เฮ้ยได้ออกได้
นั้นเหรอวะ
ไอ้เฮีย
ออกได้ออกฟรีฟรีฟรีได้ออก
มันแรงดิกูโดดปุ๊บสะบัดก็คือกูโดดดึงเป้าสุดเป้าอ่ะ
เฮ้ยฟาร์มพี่ฟาร์มข้างล่างนี่แล้วกัน
กูวิ่งกระโดดดึงเป้ากูกะว่ากูไม่ยิงแล้วเว้ยก็กูแค่พี่โฟกยิงให้โอเคยิงกูน็อกปุ๊บเอากระสุนยิงเม็ดนึงในสุดท้ายยิงพี่โฟกปุ๊บ เนี่ยโอ้โหโอ้โหเลย
แต่ถ้าเมื่อกี้ถ้ากูพูดไปกูว่ากูไปด้วยเลยอะ
แม่งเอาเอเคมารอแล้วอ่ะ
เฮ้ยเอ้ยใครตกร่มอ่ะหาหน่อย
เออ
โกโลกะเปล่า
แม่งลำบาก
ไกลไปเปล่าวะ ไอ้เหี้ย G3 นี่เป็นปืนที่ถูกลืมไหมเนี่ยแบบเนี้ยไม่เห็นหยิบเลย
วันนี้เดือนที่เท่าไหร่แล้ววันที่15นะอีก15วันที่โฟกแผ่นรองเมาส์ผมจะได้ใช่ไหม
สิ้นเดือนอ่ะเออ
ก็คือที่เดือนปุ๊บพี่มาแคมป์เลยใช่ปะ
ทำไมมันจัดส่งช้าจังวะพี่
มันติดโควิดครับน้องๆไม่ใช่หมายถึงขนส่งอ่ะเรื่องโควิดมันทำให้คมนาคมมันเดินทางช้า
อ๋อคือแผ่นรองเมาส์ติดโควิดแล้วมาขายอะนะ อ๋อ
เย็ดเค
ผมสั่งของก็มาส่งไวนะ
คมนาคมคมนาคมคืออะไรพี่โฟก
ไม่รู้เหมือนกัน
ล่าสุดผมสั่งของก็ส่งภายใน 3วัน 4วัน
ไม่การขนส่งการค้าไง การขนส่งกับการค้าอะไรหลายๆอย่างอ่ะมัน
ไม่ล่าสุดผมสั่งของก็ส่ง 2-3 วันถึงนะปกติ
ไม่อันนี้มันไม่เหมือนกันนี่สั่งภาพจากเชียแปน
เฮดลูเจแปนแดนมีปันกลิ่นประดิบติดลงแผ่นรองเมาส์เอาปะเนี่ย
เห็นโฟกบอกกำไรแผ่นรองต้นทุน50เองมั้งเห็นบอก
โอ้โห
ต้นทุน
เอา
โอ้โห
อะไรไม่ใช่
ดีๆ โอ้กะรวยดิขายแผ่นละพัน
พี่บอยก็พูดไปพี่บอยแล้วนะเผื่อมีอะไรขายไม่ออกพี่บอย
ขายได้เยอะป่ะพี่ขายได้ตังค์เยอะป่ะเอาตรงเลย
ก็
ไม่เยอะไม่เยอะ
เท่าไหร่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 
แต่ก็ได้ใช่ไหมนิดหน่อย
คิดว่าเยอะ
เท่าไหร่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 
ออกไม่ได้มันไม่เยอะ
พิมพ์มา
พิมพ์มาพิมพ์บอกเลย
หู
ไม่เอาไม่เอายัง
อุ้ยอุ้ยเฮียล้านนึงเลยเหรอ
อ๋อ โอ้โหไอ้เหี้ยใบละแสนปะเนี่ย
เอาจริงเอาจริงตั้งใจว่าให้เยอะแต่จริงไม่เยอะ
ตั้งใจว่าจะได้เงินเยอะๆจากการขายแผ่นรองเมาส์นะ
ไม่ใช่ตั้งใจว่าแบบอาจจะเยอะแต่ก็ไม่ได้อย่าง
อ๋อคือถือว่าผิดหวังใช่ไหม
ก็จุดประสงค์คือตั้งใจกะมาทำไม่ได้ไอ้นี่หรอกก็
เก่ากำไรเก่ารวยอ่ะตั้งใจ
เออเอาดู
ไม่ใช่ไม่
อย่างนั้นอ่ะ
กะเอารวยแต่ไม่ได้เป็นอย่างที่คิดไว้
หมายคือโอ้ยไอ้เหี้ยไม่มีช่องว่างให้พูดเลยคือกูอ่ะโอเคแหละไออยากมันก็ต้องขายเอากำไรอยู่แล้วแต่แบบนานๆ
อ่า
เออ
ทำครั้งเดียวในชีวิตไง
อ่า
ก็อยากจะแบบอยากจะให้แบบออกเยอะๆหน่อยไอ้เหี้ย
อ๋อ
แต่คือออกน้อย
พูดไม่ให้พักเลยไม่แบบ
ออกน้อยเห
ไม่
โอ้
รอสรุป
ไม่ผมรอไลน์
ไม่
MinORu ไง
ก็มันก็ไม่เยอะมันก็มีโอ้ยมันก็ไม่เยอะอย่างที่ตั้งใจไว้แต่ก็ไม่เป็นไร
ไอ้ที่พี่พิมพ์มานี่มันคืออะไรที่พิมพ์มานี่คืออะไรคือตกต่อแผ่น
อันนี้คือจำนวน
อ๋อที่ขายได้
แต่คือก็ดีใจแล้วมีคนอุดหนุนแค่นั้น
เออแค่นี้ก็โอเคแล้วพี่ผมขายได้10 คนยังไม่ถึงเลยมั้ง เออ
เพิ่งจะมาเอาเงินอะไรจากแผ่นรองเงินแข่งโอ้เงินเดือนเยอะแยะเงิน stream
พี่ โอ้ เงินแข่ง เงินแข่งไม่เหลือแล้วดิพี่ยาโดนหัก ผมให้สังกัด100%เนี่ยพี่โฟผมรักสังกัด
โอ้โห สัตว์พูดอย่างนี้สัตว์พูดอย่างนี้ถ้าเอาเขาเอาจริงจังนี่มึงโดนแล้วเนี่ยสังกัดเสียง
ก็พูดอย่างนี้แหละ
ไม่เอา
หาย
ไม่เอาครับไม่คือมันไม่ใช่สัญญาจริงไงพี่พูดได้
ที่แผ่นเหลือ
สัญญาปั่นสัญญาปั่นใช่ครับ
พูดเล่นพูดเล่นปั่นปั่น
อ๋อสัญญาปั่น
สักพัก YouTube ตัดลง
ไอ้ใครมีไม้ด้ามสองอันบ้างอ่ะ
เอ้พี่ขอใส่ชุดหมีรอบหนึ่งได้ป่ะน้องชายพี่ขอใส่ชุดหมีหนะครับ
เออเราไม่ใจร้ายขนาดนั้นหรอก
เอาเดี๋ยวเอาเดี๋ยวใครมีไม้ด้ามสองอันบ้างอ่ะ
อันเดียวเลย
พี่เหลือให้อันหนึ่งภู
เอาเดี๋ยวไปเอาเดี๋ยว
ถ้าตัดก็ report อะพี่บอลตัดช็อตแบบเนี้ย
กินไปไหนเดี๋ยวมากินมาครับ relax กินอ่ะ
ถ้าพี่กินมาพี่ก็เตรียมออกนะ
ไอ้กินมาเด้อพี่ได้เล่นอยู่
อ๋อโอเคครับ
ชุดพี่แม่งใส่แล้วคันว่ะปิดแม่งเลย
ครับ ใจเย็นน้องชายเอาเกงหลุยไหมเกงหลุย
ผมว่าเอามาใส่แล้วเนี่ยเก่งเลยพี่อะ
อ๋อ
แผ่นรองกู100ป่ะ เออ100
ไม่แต่คือกูอยากทำแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะอยากมันอยากทำมานานแล้วไง พอได้ทำมันก็ดีใจ
กูทำแค่ 100แผ่นอะแผ่น
มีคนซื้อก็ดีใจแล้ว
อยากได้เงินอ๋ออยากได้เงินจากแผ่นเราเมาส์มานานแล้ว
รองอะ
ไม่ใช
อยากได้เงิน
อ๋อ
่
จากแผ่นรองเมาส์โอ้โห
จ้องจะรวยมานานแล้ว
คือ ไม่ใช่ยันแม่ไม่มีความหมายอะไรกันวะ
ได้โอกาสทำสักทีโอ
ไอ้สัตว์
จ้องจะติ
เนี่ยมึงชอบ้ตีความหมายให้กูแบบ
ย
<laughs>
โอ้ย
ลบๆอ่ะ
อ๋อทองที่ต้องนะ
จ้อง
เอาความหมายดีๆแบบไปละเลงหมดอ่ะ
อ๋อ
ถ้าเป็นผมนะผมขายไม่เอากำไรเลยอะพี่แค่เขาอุดหนุนแล้วก็ดีใจแล้วนะพี่ดูดิเอากำไร60%
เราเล่นเราเล่นครับเราเล่นเราเล่นเราเล่น
ครับพี่ก็รู้ว่าเราเล่น
ได้กูพูดจริง
ไม่
เราเล่นเราเล่น
เออแต่ว่าที่ทำมานี่
คูณสามคูณสามคูณสาม
กูทำเอามันหมดเลยนะเว้ยยังแบบ
เข้าใจ
ไม่ได้แบบว่าเออ
ต้องจริงจังใช่ไหม
พี่ไม่เหมือนพี่โฟกใช่ไหมล่ะ
ไอ้บอกว่าจิเขาต้องไอ้นี่ไงหาเงินไปเลี้ยงเมีย่น้อย
ไม กูก็มันไม่โอ้ยเหี้ย
เราเล่นเราเล่นพอแล้วพอแล้วเดี๋ยวดิเครดิตพี่ชายกูเกินไปแล้ว
เดี๋ยวคนดูคิดจริง
ดิเครดิตพี่ชายกูเกินไปแล้ว
ไม่เติมพูดอะไรอะพูดได้เติมหยอกหยอกให้พี่ด้วย
หยอกหยอกพูดเล่นพูดเล่นพูดเล่น
ไม่แต่บางทีเรื่องที่เอามาพูดมันก็หยอกนะมันเป็นเรื่องจริงอะรับหลัง
นี่บอยทำมินิหน่อยดิเพื่อน
<laughs>
อุ้ยเอาไปเพื่อนทำมินิกูหน่อย
โอเคโอเคไหนไหนไหน
บอยผมขอ skin MinORu ไว้หน้า
เอ้ย ไอ้ภู
ได้ ต่อมาไอ้ปื้ม โอเคปื้มตรงนี้
เย็ดลูก
ไหนพี่นี่อยู่ไหนอะ
แม่งเอาไปแล้วปล้นกูไปแล้ว
NR ดิพี่
NLR ไม่มี
โอ้
มีใครพูดเลย
ไม่ใช่โอ้โหเหี้ย
เอ้ย มัน
ไอเสียงอ่ะ
มีคนหนึ่งที่แบบว่ามี skin ซ้ำๆเดิมๆหลายกระบอกป่ะพี่
ไม่มีครับคนหนึ่งได้แค่กระบอกเดียวครับ
อ๋อ ชาวป่ะพี่ชาว
ชาวมีแค่ AK ครับ
ว่า
อ๋อมีสไนไม่มันเป็นเซตชาวนะมันทำเป็นเซตมาไม่ใช่เหรอ
ชาว BM16 ด้วยพี่ ชาว BM6 ด้วยนะผมจำได้
M16 เหรอ
ชาวมีคาด้วยเพื่อนมี
ใช่
มันเป็น
คา
เออ
quest เปล่ามันเป็น quest เปล่า M16 อะ
ไม่มันคือกล่องแรกที่มาเลยเว้ยพี่บอยมันคือของ
ไม่ ใช่
กูว่านั้นมันไม่เกี่ยวเว้ยของ
หลักที่
ไม่กล่อง
มี
ชาวอ่ะ
แรกอะกล่องแรกที่มาเป็น AK ไม่ใช่หรอ
ก็ AK กับคาไงพี่ลายชาวหมดเลย
AK กับคาอ๋อมันเซตแรกนี่มันก็มี
ใช่ ใช่
ใช่
แค่นั้นแหละ
เฮ้ยเซตใช่เซตด็อกเตอร์ป่ะด็อกเตอร์
แล้วก็จะเป็นด็อกเตอร์ ก็ M4 กับคา
ด็อกเตอร์
M4
เอางี้
ก็มี
ใช่ M4 กับคา
ตั้งแต่หลังจาก ยุคชาวกับยุคด็อกเตอร์อะคือจบแล้ว
โอ้พี่ M4
เขาไม่ให้ใครเยอะขนาดนั้นละ
เหรอเออแสดงว่าก็มีแค่สองคนใช่ไหมที่มีเยอะ
ใช่เขาไม่ได้ทำให้ใครแบบเน้นๆแล้ว
พี่บอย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 
แต่นี่ด็อกเตอร์เขาไม่เล่นแล้วนี่เกมนี้ครับพี่ด็อกเตอร์หายไปแล้วไม่รู้ไม่เจอเลย
ว่าไง ใช่
แล้วกูได้กระสุน
เฮ้ยเย็น
เอ็นซ้ำไอ้สัตว์
เฮ้ย เฮ้ยเอ้ย
ไม่แล้วมึงโดนคูณหกกูไปด้วยนะ
เอาโหเฮ้ยเอ้ย
ว้ายหยิบปืนพกเฉย สุนทองไปสุนทอง
แล้วใครเขาทำอะไรกับของวะมันทำให้กูไม่ได้เก็บในนี้เนี่ย
<laughs>
<laughs> มันมีเขาคนหนึ่งเว้ยทำอะไรกับของเว้ย กลายเป็นมินิกูหลุดไปเลย
โอ้ ผมไม่รู้หมีปื้มไม่รู้ครับ
ชิคแพดเอาไปติดไอ้เคสนะจะได้นิ่งอ่ะให้นิ่ง
มีคนสักคนหนึ่งอ่ะทำอะไรกับของกูอ่ะ
เอ้ยหนาตอนนี้ก็ได้แรงแล้วคนเหลือ39 แล้วพี่พก
ทำเสียงอย่ามาทำเสียงงอแงนะ
เฮ้ยเนี่ยคูณ6เหลืออันนึงนี่
เฮ้ยไหน
เนี่ย ซ้ายมือ
ยอดเพื่อน เราวิ่งต่อไหมหรือรออีกสักวงหรือไง
ปืน2กระบอก ใช่
เดี๋ยวพี่บอย
แล้วแต่พี่โฟกเลยพี่โฟกเลย
แล้วแต่กูอีกแก
เราวงเลย
รอฟังมี IGL อ่ะ
IGL Studio คิดถึงจัง
ปาก
<laughs>
สมัยโอ้โหสมัยเดทเทดนี่อย่าให้บอก
พี่บอยพี่ลองให้พี่พกพี่ลองให้พี่พกแบบเดียวพี่ผมบอกเลยของจริง
เอาดิพี่โฟก
แมวไม่เป็น เป็นไงกูตามเมื่อกี้เป็นไปแล้วแซนฮอกไง
มันไม่ต้องสั่งเฮียเราอยู่กับพวกเนี้ย
อ๋อโอเค
ตายเลย
สั่งเลยพี่
เออ
ไอ้พวกมันมึงสั่งไปพวกมันก็ไม่ฟังหรอกมันก็มันปั่นอย่างนั้นแหละมันอยู่เหนือกับเราบอยมึงก็รู้ใช่ไหม
ต้องสั่ง โอ้ โห ดูพูดดูพูดดูพูด
ไม่คุณอย่าลดเกรดตัวเองดิ
เออลดเกรดตัวเองว่าตัวเองอยู่ต่ำกว่าคนอื่นอย่างนี้มันไม่ดีนะ
คือเขาเก่งเขาเก่งเขา
ทำไมมึงไม่ค่อยปกป้องกูเลยวะเพื่อนวันนี้
เก่งเขามีโอ้โหเขาเก่งก็จริงแต่ไม่ได้หมายความว่าเราไม่มีค่าเพื่อน
โอเค
ใช่เอ้ยเออพี่เฉียบเหรอพี่บอย
กูก็หยอกเล่นไงกูก็หยอกหยอก
คนเก่งเขาก็ต้องรู้อยู่แล้วว่าอะไรใช่หรือไม่ใช่ถูกป่ะ
ดูไว้คนอายุ 30มี
กูกลับมาจริงจังเยอะ
สมมุติเราสั่งที่อะไรโง่ๆไปเขาคงไม่ทำตามหรอกถูกป่ะล่ะ
ที่แบบว่า
แต่ถ้าเราสั่งอะไรดีๆไปเขาก็ต้องฟังอยู่แล้วพี่โฟก
เออพี่โฟกสำนึกแล้วแบบโอ้โหติ่มแล้วตอนเนี้ยเดี๋ยว
เออ
อะไรนะมาเมื่อกี้ขอบคุณ
หน้าเขา
เข้าวงเหอะเข้า
ดาวนะ
ดูสำนึก
<laughs> เขา
วงเหอะ
ผิดมากเลย
วง
ไม่เมื่อกี้ขอบคุณดาวมาเมื่อกี้
โหเฮียล้านดาว
เฮ้ยรวยละ โอ้โหรวยเลย
18ดาว 18ดาว
เอ้ย
เออเดี๋ยวนี้ผมไม่ได้กดเลยพี่ผมเมื่อก่อนผมกดเลยพี่ทุกวันแหละ
คือที่แบบ
ไม่เป็นไรน้องชาย
จำได้ปะ 10 ดาว10 ดาวพี่ขอบคุณผมขอบคุณน้องภูมากนะครับสำหรับ10 ดาว10 ดาวตลอด
ใช่แต่ก่อนม่อนก็มา100 ดาวทุกวันเหมือนกัน
เออ
แต่นี้อะ
AK คา
ตอนหลังม่อนก็ไปเลยไปทั้งดาวแล้วก็เฟซอะไรก็ไม่ค่อยมาเม้นเล่า
อ๋อ เออว่ะมี 16
บางเลยกู
พี่ม่อน แม่เขาชอบเล่นเฟซเขาไง
เอ้าเหรอ
ใช่
ใช่พี่ม่อน
เอาที่เขามาส่งดาวให้กูนี่คือแม่เขาเนี่ย
อาจจะเป็นแม่เขาก็ได้นะ
ไม่เขานั่นแหละอาจจะเป็นเขานั่นแหละ
เออไอพูดถึง ID ผมติดบั๊กแล้วเว้ยคุณผู้ชม
บักเนี่ยเหรอพี่
คือ ไอปืนอะชาวกับด็อกเตอร์มันได้คนละชุดถูกปะ
ก็ ครับ
ใช่พี่
ที่มันเป็นโค้ดครับที่ยิมเป็นโค้ดวาโลแรนต์นะ
พี่ก็มีหนึ่งกระบอกถูกแล้ว
ครับ
แต่ว่าพี่มีกล่องด็อกเตอร์อีก3กล่องที่แบบยังไม่ได้
หยกทีมงานครับ
โอ้
เปิดอะ
ถ้าเทรดได้พี่รวยอะ
มันติดบั๊กอยู่ แต่พี่ก็ไม่ได้เปิดอะจริงๆก็เปิดได้แต่ไม่ได้เปิดเก็บไว้เท่ๆ
มันน่าเทรดของได้ว่ะเกมเนี้ยเซ็ง
skin แรกคือด็อกเตอร์เลยปะหรือกระชาวมาพร้อมกันใช่ปะ
ชาว
ด็อกเตอร์ชาวมาพร้อมกัน
ชาว เกาะ มาพร้อมกันชาวด็อกเตอร์
มาพร้อมกันเลยพี่
AK ชาว
รวยจัดอะกูบอกเลย skin แรกอะ
แล้วยุคนั้นแม่งได้เงินด้วย ที่แบบมันขายตอนนั้นน่ะ แม่งโอ้โหขายไปเท่าไหร่วะนั่น
ได้ทุกยุคได้ทุกยุคภู
ยกไปบ่อย
ยกหลังจาก เอาง่ายสิ้นสุดไอทวิตโรยัลอ่ะก็ไม่มีแล้ว
อืม
ใช่เหมือนเขาก็แบบแล้วแต่สัญญานะแต่ละคน
พูดถึงเขาไม่มีแล้วเนาะรายการแบบนั้น
มองยากจังเลย
ใช่ไม่มีแล้ว
ทำไมเขาถึงไม่เอาแล้วอะพี่
พี่โล
ถ้าถามพี่นะเกมมันเก่าแล้ว
มันไม่ฮิตที่จะเอามาจัดสตรีมเมอร์กันอย่างนั้นแล้วเออเข้าใจ
ใช่เอาคือมันก็ยังฮิตแหละถ้าจัดอะแต่ว่าพี่มองว่าเกมอื่นมันก็น่าดัน
อย่าทำแบบนี้
ขอบคุณ10ดาวครับผมคุณยักษ์ใหญ่
มากกว่าไง อย่างเช่น
ไปจัด Valorant
Valorant อะไรอย่างเงี้ย
ครับ
Rival Twitch Rival Valorant เออ
เออใช่เขาก็ตามเกมละ
แล้ว PUBG ไรพวกไม่มีแล้วเหรอพี่
เฮ้ยกูเพิ่งถามเมื่อกี้ไอ้เหี้ย
เศร้าอ่ะ
<laughs>
กูเพิ่งถามเลย คำถามมึงเลย
โอเคผมฟังผมรู้เรื่องแล้วแต่ผมแค่อยากให้มันมีไงผมก็เลยถามพี่
เออ เออ
ที่ผมรู้เรื่องหมดแล้วที่พี่บอยพูด
รวยๆเลยเหี้ยไรวอลอ่ะกูบอกเลย
หมายถึง คนจัดรวย
ไม่คนเล่นแล้วรวย ได้แชมป์โอ้ยมินิอีกกระบอกหนึ่ง
เออแต่เงินแม่งเงินเยอะจัดเลย
เดี๋ยวผมนั่งดูพี่ได้อยู่ตอนนั้นโคตรมัน
ทำเมื่อกี้หน่อยบอยทำเมื่อกี้หน่อยทำเมื่อกี้หน่อยพี่
ตอนนั้นพี่โฟกชอบ
บางทีพี่มีก่อนก็ไม่ดีนะ
ทำไมอ่ะ
ต้องมานั่งทำ skin ให้เด็กๆ
ไม่เป็นไรพี่เต็มใจทำ
ยอดครับพี่
อยากได้โค้ดบ้างจุง
เฮ้ยผมชอบหมีมากมันเป็นหมีตัวเล็กเนี่ยผมชอบตรงหมีเนี่ยที่สุดละ
เออ
ตรงหมีมันทำให้ปืนมันดูแบบ
มีอะไร
มันดูมีอะไรเพิ่มขึ้นใช่
เออน่ารักใช่น่ารัก
แต่ว่ามัดใจผู้หญิงที่เล่น PUBG ได้เลยอย่างนี้ซื้อกันเต็ม
ไม่แต่พี่ทำไมพี่ถึงต้องใส่หมวกสามวะพี่บอยผมไม่เข้าใจ
คืออะไร
ไหนวะ
พี่
หมวกสาม
ดูดิหมวกสาม
ไม่มีแท็กพี่ไม่มีแท็กเวลแบบเวล95เวลอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
อ๋อ
อ๋อพี่คือพี่ทำแรกๆไงปู
เฮ้ย
ทำแบบแรกๆอ่ะที่แบบ
ยัง
มันใส่ได้แค่นั้นอ่ะแล้วหลังจากนั้นพี่ก็ไม่ใส่ไปเลยอีกปีเป็นปีอ่ะนึกภาพออกปะ
กาเฟีย ก็ไปทำกับคิวบอยแล้วครับไม่พากแล้วครับ
อ๋อแต่พี่ก็ไม่ได้เข้าไปเปลี่ยนไปอะไรก็ชิว
ใช่พี่ก็ไม่ได้เข้าเพราะว่าแบบก็ไม่ได้สนใจอะอะไรอย่างนั้นอะแต่ตอนแรกอะมันน่าสนใจนึกภาพออกว่าเอ้ย
ๆเออ แต่แท็กทองมันเท่นะทั้งตอนนี้พี่น่าจะมีหมดแล้วแหละพี่น่าจะมีครบหมดแล้วแหละ
เดี๋ยวต้องไปดูอะต้องไปดู
เออพี่ลองไปนั่งไปใส่ๆมั่งดิสวยนะเว้ย
จากทองอะสวยสุดแล้ว
เ
เออแท็กทองอ่ะ
เดี๋ยวผมใส่ให้ทีหลัง
ไปเมืองนี้กันไอ้เมืองนี้ยิงกันมา
<laughs> เออเอาปืนเขาเรื่องมากอีกไอ้เหี้ย
เปล่าแค่อยากรู้เฉยๆว่าทำไมพี่บอยถึงใช้ skin หมวกสามเพราะว่ามันเวล10เป็นไงเออ
ในเหตุผลก็คือพี่ทิ้งไว้ไงแบบ
ไม่มีใครฟังกูเลยไอ้เหี้ย ปิดไมค์อยู่ปะเนี่ย
ไม่ได้สนใจอะไรแล้วอะ
ปิดอะไรพี่โฟก
ไม่ได้ปิดเลยตลอดเวลาที่พูดอะไม่ได้ปิดสักคำเลย
อ๋อคือไม่ฟังฮะเลือก
ใช่ จะฟังทำไมเสียงพี่ไม่มีค่า
ทำไมเราวิ่งมาเราไม่เจอเฮียอะไร
ยอก
นี่ไงกูจะพาไป
เลยวะ
mark สี่เนี่ย mark สี่เนี่ยซับยัง
เอาโอเคครับไอเจลโฟก
ไปเดพี่ไปเดไปเด
จะไปมาร์คสี่เหรอพี่เอาดิถ้าตายโทษพี่นะ
เอาดิ
อ้าวคือเมื่อกี้พี่โฟมไม่ได้คุยกับคนดูเหรอ
ไม่คุยกับพวกมึงอะแหละ
ผมนึกว่าพี่คุยกับคนดู
ไม่เห็นได้ยินเลย
เปิดช่องให้กูเลยไม่เป็นไรไม่เข้าใจ
ครับผม
พี่บอยเคย bad day แบบทั้งวันเป็นบ่อยครับ
พี่โฟมเขาเริ่มน้อยใจแล้วเวลาเขาพูดอะไรไม่ค่อยมีคนฟังเราต้องฟังเขาหน่อยละ
ไม่ได้น้อยใจพี่ปกติดี
โอ้ยตอนอยู่แคมป์อ๋อ
เฮ้ยเอาใจพี่เขาหน่อยเดี๋ยวเขาน้อยใจไปเล่น 12 หางอีกเอาหน่อยเว้ย
เออมามามา มา
ไม่ยังไม่ถึงเวลาแล้วนั่นตี 2ตี 3นู่น
เมื่อวานเขาลงดันแล้วเน็ตตัดตอนที่เราเน็ตตัดกันอะจำได้ป่ะฟู
โคตรเหี้ยเลย
เออใช่ใช่
ที่พี่เน็ตตัดกัน3แต่พี่โฟเขาลงดันอยู่เขาทุบโต๊ะเลยคุย40 บาท
ไม่เหมือนกับไปขนาดนั้น
คือ เหลือเชื่อนะพี่โฟก
มันก็ไม่ได้ทุบโต๊ะหรอกก็เซ็งๆไอ้เหี้ยกดคูณไปแบบ
เอ้ยข้างหลังเราบวกกันพี่กลับไปข้างหลังเปล่า
เฮ้ยอันนี้ใกล้กว่าว่ะอันนี้
ไป
เออใกล้กว่าว่ะบวกกันอยู่ด้วย
ใกล้กว่า ป้ามาร์ค3
เฮ้ยปื้มมีความคิดขนาดนี้แล้วเหรอ
เฮ้ยโอจีว่ะ
ฉลาดมากนะปื้ม
เฮ้ยโอจีโนเทลว่ะ
ไอ้แม็ก
พี่เพชรดีกี
ซับหมดยังอ่ะมึงไงแม็ก มาต่อซับกูด้วย
อันนี้ ซับพี่เหรอ
ซับกู
ตัดพี่กินยิงสามพี่โฟกคอยเทนไม่กินแม่นครับ
พี่ของจริงอะ เอ้ยผมเจอแล้วตรงบ้านเลยบ้านนี้ห้องน้ำมาร์ค
ครับผม อยู่ข้างในเลยใช่ไหมครับ
อยู่ข้างห้องน้ำเลยพี่มาร์คส้ม
4-1 โชว์หน่อยพี่โอ้โห
อ๋อมาส้มเลยเหรอ
ใช่พี่
เอาแชมป์ได้ไหมยากอย่าง
ทำไมมันยิงกับขวาล่างแถวๆนี้เลยวะพี่ได้ยินอะ
มันวิ่งไปแล้วอยู่หลังห้องน้ำอยู่ล่าสุด
เห็นแล้วเห็นแล้วหลังห้องน้ำยังอยู่ โดดอยู่โดดอยู่ใช้มินิ
ไม่คนใช้ได้เหมือนกันในรอบนี้
คนเหลือเยอะอยู่อ่ะเนี่ย
stealth พี่ stealth นะพี่ stealth ขวานะฝากตัวนั้นด้วยแล้วกันแล้วมันวิ่งมา
เราเปิดเราก็ได้
เห็นแล้วกูฆ่าตัวซ้ายได้วะ
ทางขวามา มันวิ่งมาหน้ากู
แป๊บหนึ่งมันหยุดแล้วเพื่อน มาร์คสี่ออกซ้ายวิ่งสับปืนวิ่งให้กูเอาได้
ห้องน้ำยังอยู่
ปื้มเจอห้องน้ำเลยเพื่อน
กูฝากตัวนั้นนะกูฝากตัวนั้นกูฝากตัวนั้น
ปื้มมึงปาดเจอเลย
น้ำดาวแล้วพี่
พี่ขอตาม
โดดโดดโดด
เป็นลูก
<laughs> ไม่คือมันพูดก่อนนานอยู่นะเว้ยเออนานอยู่
กูก็พูดก่อนนะเว้ย ไอ้เหี้ย ไอ้ที่โอจีเหรอสองคน
โทษโทษโทษ
คนมาร้านไง
สวย
ตรงนี้มาลาดได้
ผมซ้ำผมไปซ้ำผมไปซ้ำผมไปซ้ำ
เหลือคนเดียวตีเนี้ย กูก็พูดก่อนพวก
โทษครับคนมาร้านไง
ในบ้านเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วนี่อยู่บ้านหลังนี้ครับอยู่บ้านหลังนี้อยู่บ้านหลังนี้
เดี๋ยวพี่
อันนี้มันตี้เดียวกันหรือเปล่าเนี่ยหรือว่ามันซัดกันในเมืองอยู่วะ
บ้านยาวซะด้วย มีสองตีเหรอพี่ มันมีสองตีเว้ย
มันจะมีรถอยู่อ่ะเห็นปะ
อุ้ยบ้านนี้ตัวหนึ่งบ้านนี้ตัวหนึ่งมาร์คส้ม
โอ้ยยากมาก
อุ้ยโถสะบัดไม่ได้สะบัดสะบัดไม่ออก
เล่นซ้ายให้
แค่จะตายอะน่ะ ถ้ากูยิง
ชอบสไนเลยว่ะไอ้เหี้ย
SLR ดีกว่า SLR พี่
มาร์คส้มตัวหนึ่งซ้ายสุดเสื้อฟ้า
โฟกหลังบ้านพี่
มันไม่โผล่มุมพี่เพิ่ม
ฉันและเธอรู้
ถ้ากูตายคือหลังเข้านะ
อยู่ในบ้านวิ่งไปซ้าย อยู่ในบ้านตอนแรกที่พี่บอกอะ วิ่งไปซ้าย
แล้วก็โบสถ์ก็มีนะเว้ยพี่ล่าสุดที่ผมยิงมันนะโบสถ์มี
มันจะลังหาเหลี่ยมเปิดพี่สนายอยู่น่ะมันใช้สนายหลังมา โอ้โหมันไม่น็อกไอ้สัตว์
ภูเล่นเลยเดี๋ยวกูชุบให้พี่โฟกดูไว้พี่โฟกดูทางนั้นไว้พี่
อันนี้โอจีคนท้ายอันนี้โอจีคนท้ายเออพี่ดูให้ได้เพิ่ม
เจ็บมากนะขาเดียวมันวิ่งมาจะชิดพี่
เราจะคิดไม่คิดพี่บอย
อยู่ประมาณ mark 3อยู่ประมาณ mark 3อยู่หลังฟางสีขาวครับ ปล่อยโพ
สวยตัวท้ายเออ
ตายตายตายมันตาย
วิ่งออกซ้ายมาเพิ่ม
ดีนะฟุกเข้าหัวไอ้สัส
หน้าพี่โฟกจะดันนะเว้ยสองตัว กู
เออกูไปช่วย
จะน็อก โอ้ยเฮ้ยเอ้ย หลุดไปเนินนี้แล้วว่ะ
มันวนออกซ้ายสองตัวเลยเหรอ
เออมันไปตัวเดียวเสื้อฟ้าเพื่อน
ใช่ มันน่าจะวนไลน์อ่ะ
เฮ้ยมันมีเสื้อเหลืองอีกตัวนึงเสื้อเหลืองอีกตัวนึง
เสื้อเหลืองไม่เห็นเห็นแต่เสื้อฟ้าปั๊มยาอยู่ mark สี่กู เราจะไปบล็อกมันไหมหรือว่าเราจะไปเล่น mark สี่วะ
เราไปบล็อกแถวเขาเลยก็ได้พี่เนี่ย
เฮ้ย
ถ้าเดินตามวงไปฆ่ามันนะพี่โอเคอยู่
ยิงกันวะ เออโอเคครับ
มึงยังไม่เห็นเสื้อเหลืองใช่ไหม
เอ้ยน่าเอาได้ว่ะสัตว์เสื้อเหลืองไม่เห็นบอย
เห็นเลยพี่
น่าจะออกซ้ายไปด้วยกัน
อาจจะออกไปก่อน ไปได้
เป็นไปไล่
คือแม่งต่ำแบบต่ำกูว่าไปเนี่ยเลยอะ mark สี่กูเลยอะต่ำจัดอะ
คือพี่ด่าเขาต่ำเลยเหรอ โอ้พี่ด่าเขาแรงเกิน แล้วมึงเอาชุดใครมาใส่เนี่ยโอ้โหชุดที่โฟกเหรอ
พี่โฟไงเขาแลกชุดหมีอะกู
ตามเสียงเลยตามเสียงเลย
บอกแล้วพี่ไม่สื่อกับชุดหมี
เก็บเสียงอยู่ข้างหน้า อยากลองใส่ดีกว่าไง
โอ้มันน่าอยู่บนเขาเปล่าวะ
น่ารักอยู่แล้วพี่ มันเพิ่มให้ hitbox เรามาในนี่ขึ้นด้วย
อยู่บนเขาเว้ย
หินที่กู mark หินที่กู mark สี่หินที่กู mark สี่
เราเสียเปรียบมันนะเนี่ย เราลงบ้านได้ถ้าเราจะไม่ไปเอามันอะเราลงบ้านได้แล้วค่อยขึ้นมาดักมันอีกที
แต่กูอะเหยียดแม่
มันเห็นเราแล้วกูเอายากว่ะ ลงบ้านก่อนได้นะค่อยขึ้นมาใหม่โอ้
ไปเดี๋ยวไปเดี๋ยว
แต่รอวงชิดแล้วขึ้นมาละ บอกเลยว่าเซอร์ไพรส์
ข่าวนี้ยิงพี่ mark ให้
หายิงนออย่างไกล
ขอบคุณน้องเจนครับ 10 ดาวขอบคุณมากครับ
mark สาม mark สาม
ไปทำให้ ระวังบ้านมีด้วยนะ
บ้านหน้าเราใช่ปะ
ไม่มีหรอกเงียบขนาดนี้
บ้านไม่น่ามี
เงียบเกิน ขึ้นเขาสูงกว่ามันแล้วไปซัดมันได้ป่าวะ
เออ เราเดินชิดเขานี้ได้อะ
เขาสูงขวาเหรอ
ซ้ายเนี่ยพี่
เนี่ยเขาสูงหน้าเนี่ยพี่
เฮ้ยบอยใต้ตีนมาตัวหนึ่งบอยตามเสียงเลยเพื่อน
เฮ้ย
ต้องช่วยวะ
ใต้ดินสอง
ต้องช่วย
เชี่ยเอ้ยเข่าไกลยิง
กูโดนไกลๆคอว่ะ
พี่เดินมานั่งว่าผมนี่รอดนะ
ปั๊มยาอยู่
mark หนึ่ง
เฮ้ยบอยใช่
มาช่วยละกูไม่ปั๊มละ ประคองขึ้นได้ปะเออ
กูถอยได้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 
ตัวเดียวป่ะมันเห็นตัวเดียวเพื่อน
เฮ้ยถ้ามันขึ้นเขานี้แล้วเกม
ใช่
พี่
นะเว้ย
เออตัวนั้น
บอยบอกสองไม่ใช่เหรอ
อะไรนะ
พี่บอกสองไม่ใช่เหรอตอนแรก
เออพี่บอกสองตอนแรก
พี่บอกสองตัว
มันน่าจะอาจจะเป็นตัวเดียวกันเดี๋ยว
ไอ้ภูเราไปขึ้นเขาด้วยเดี๋ยวเราเกมเว้ย
เช็คเลยดีกว่า
เออมึงไปขึ้นเขากดหลังให้อะ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ถ้ามันขึ้นก่อนแล้วเกมมันเนี่ย
โฟก โฟกติดหน่อย
เออ
เนี่ยเช็คซ้ายล่างนี่โอ๊ย เอา
นั่นไงมันขึ้นแล้วเปล่าวะคุณภู
เคลียร์
ยัง
โฟกเคลียร์
สัตว์ทำไมกูโดนรัวๆเลยวะเพื่อน
ไปช่วยน้องดีกว่า
เออ
เจอใครเลยวะพี่
ทำไมกูรู้สึกชิปกูมันแข็งอย่างวะปวดนิ้วอ่ะวันนี้
อยู่ตรงนี้ที่ mark
บอกแล้วซื้อคีย์บอร์ดนั้นผม
มันเสื้อม่วงอ่ะมันใช่ตัวเดียวกับพวกมึงเปล่าวะ
สี่ mark สี่ mark สี่ mark สี่มาระเบิดใส่ใครวะ
ต้องสี่มี
พิเศษเหรอ
แน่ใจเห
คนเหรอพี่
เออ mark สี่ตัวหนึ่ง
รอพี่บอย
mark สี่ตัวหนึ่ง
ระเบิดใส่พวกผมเนี่ยแหละ
เห็นละ ตัวถอดเสื้อ
สองตัวนะไม่เพิ่มมีเนี่ยมาจากขวาด้วย
เออ
ซาก
ซากเหรอพี่โฟก
แฟดไปภู
ความยาอยู่ mark สี่ซากกดหัวได้
เฮ้ยเฮียโดนยิงจากที่อื่น
กดใต้ตีนได้ปื้มประมาณ mark สี่พี่
โดนยิงจากข้างล่าง
มันถอยลงไปแล้วพี่ ผมยึดเข่าได้แล้วนะสวยอยู่
ตัวผู้ชายตัวผู้ชาย
ผมเจอตัวผู้หญิงเสื้อขาวอะระวังตัวผู้ชายเนียนใต้เขาภู
เออ
บอยมึงคนเดียวนะ
เออ กูดักหลังให้มึงจะได้เล่นง่ายกัน
พวกมันอยู่ข้างล่างนะระวังตรงในเมืองอะพี่
มีคนอยู่ในเมืองด้วยยิงผมมา
กูอยู่ใต้ตีนมึงแล้วปื้มเล่นให้มัน
ระวังอาจจะมีเนียนตัวหนึ่งพี่
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วอยู่ใต้เสาเลย เจ็บมากหัวตัว กูก็เจ็บเหมือนกันกูไม่มียาแล้ววะ
เอาไปเลย ถอยไปเขานู้นแล้วเขานู้น
ยิงเฮียอะไรเนี่ยลูคอนเย็ดแม่
เขาที่ mark เลยพี่ พี่นี่เก็บเสียงอยู่ไหนวะ
มองเป็นคนไอ้สัส
เจอแล้วคอนเทนเนอร์ฟ้า
มันล่นไปหมดปะเห็นตัวผู้ชายบ้างปะ
ไม่เห็นเลยตัวผู้ชายเจอตัวผู้หญิงเสื้อขาวไปตรงนู้นแล้วพี่
ใต้ตีนกูปะเนี่ยเอ้ยนี่ไงเย็ดแม่ใช่ใช่ผู้ชายใต้ตีนเดี๋ยวกูควานให้
รู้ว่าชายหน้าอยู่ใต้ตีนป่าวะ
มาช่วยอะไรพี่พงษ์
พี่แฝดให้ก่อนเพิ่ม
ตัวผู้หญิงพี่โฟกใต้ตีนที่น็อกผู้หญิงนะไม่เห็นตัวผู้ชาย
สวย เอ้าไม่ใช่ตัวผู้ชายเหรอวะ
แล้วพี่เห็นเป็นตัวผู้ชายปะล่ะ
ตัวผู้ชายพี่เห็นเป็นตัวผู้ชายถอดเสื้อ
มันจะมีอีกตัวหนึ่ง
พี่มองผิดว่ะ
โอ้ยแม่โดนรัวมินิไอ้สัตว์ แม่ถ้ายิงกูดีๆกูตายแล้วไอ้เหี้ยรัว
มุมเสียเปรียบมันปะวะ
ตายจริงจนได้ไอ้เหี้ย มันจะซ้ำผมสุดพี่
โอ้โหพี่อยู่ต่ำไปวะ
เอาคุณลงเขามาเลยเหรอคุณภู
เออ
ก็
ผมนึกว่าคุณ
มัน
ลงมาเลยเห็นมีคนลงมากันกูก็ลงมาเทรดด้วย
จะอยู่บนเขา
มาน็อกตัวหนึ่ง
เหี้ยด้วยเหี้ย ไอ้เหี้ยขาวเนี่ยนะไอ้สัตว์นั่นหน้าไปชาร์จแม่งตอนนั้นไว้เหี้ยรู้แม่งมาฆ่าแม่งฆ่า กูเจอหน้ามา3 รอบแล้วแต่กูยังไม่ได้ฆ่ามันเลยเนี่ย
ก็เจอมันถามเรามา
หนีแม่งแม่งก็หนีอยู่งั้นอะไอ้เหี้ยหน้าวิ่งไปซัดแม่งตอนนั้น
เออมึงทำเหี้ยอะไรวะ ทำเหี้ยอะไรอะ
ถ้ากูรู้ว่ากูจะตายเพราะมันอะ
ไหนวะคุณ
เพิ่มมาสี่ตัวหนึ่ง
ผมเดินขึ้นเขามาแล้วพี่ ทางผมขึ้นเขาได้
มาสี่เป็น snipe เออเดี๋ยวพี่ตาม
มีตัวค้ำตลอดเลยวะ
แล้วจังหวะภูโดนแม่งพี่อยู่ต่ำไปด้วย
เฮ้ยจะน็อกแล้วเข้าหัวเขาหนูนี่โฟก
เออ snipe ใช่ไหม
แม่งเบิ้ลไม่โดน
แล้ว
บ้าน
ผู้ชาย
ตรงเราอ่ะตัวที่ค่ายภูไปไหนแล้วอ่ะ
นี้มี
ไม่รู้มันเนียนอยู่เนี่ยระวังพี่โฟกแถวเนี้ย
ถอยได้เปล่าอ่ะมาช่วยปิดตรงข้างล่างหน่อยดิ
ไปดิปะ แต่ว่าผมอยู่ในวงว่ะพี่บอย
เออวนซ้ายกลับก็ได้ปะ
โอเคกูก็อยู่ในวงแต่ว่าข้างล่างมันจะขึ้นมาไง มึงอยู่ มึงเล่นนั่นไปก็ได้ไอ้เหี้ยกูกลัวหลังวะหลังตรงนี้กูยังไม่ได้เคลียร์เลย
เออเดี๋ยว พี่ถอยมาเล่นกับพวกผมก็ได้นะพี่บอยถ้าเกิดพี่รอเดี๋ยวว่าพี่จะดักคิวมาให้
พี่ดักคิวดีกว่า
ข้างหลังพี่ผมซูมอยู่ไม่เห็นใครเลยหลังพี่
มุมพี่ได้เปรียบมุมพี่ได้เปรียบ
ผมซูมหลังพี่อยู่ไม่เห็นใครเลยถ้ามีก็ตัวเดียวงูที่มาผมช่วยดูอยู่
โอเค
ลองตัวเนี้ยขึ้นมาแล้วนะพี่เฟิร์ส
สองตัวนะ mark 3ขั้นต่ำ
เออไม่ยิงผมอยู่พี่
เดี๋ยวพี่รอตัดให้
เกาะกดยางมันให้แล้ว
ปูน100 ดาวขอบคุณครับ ฆ่าตัวค่ายภูตายไปแล้วเพราะว่าปื้ม
พอพี่ลงไปช่วยพี่บอยไหมผมค้ำบนเขาให้เลยพี่
ไปเลยกูลงมาเล่นกับบอย
มึงค้ำกูก็พอ
เพราะว่า
ค้ำแทบไม่ได้เดี๋ยวพี่ต้นไม้บัง
ตอนมันฆ่าภูเสร็จพี่ได้ยินมันโดนเบลิวสเปรย์
เจ็บตัวจะวิ่งมาหาพี่บอยแล้วหน้าบ้านเนี่ย ตอนเนี้ย
มาแล้วหน้าพี่
ทันปะ
พี่ได้ตัวหนึ่ง
เสื้อเขียวป่ะพี่
อีกตัวหนึ่งเข้าหัวไม่ตายหมวกสาม
เย็ดแม่ไม่งั้นพี่อะไรมาเนี่ย พี่ยิงน็อกหนึ่งเอาคาขึ้นมายิงหัวแม่งเสือกหมวกสาม
คุยสักคน
ตอนแอดซิสด้วยว่ะตอนนี้ผมเก็บสวย
ยิงเร็วอ่ะพี่โฟกยิงน็อกหนึ่งปุ๊บเอาคาขึ้นมายิงหัวแต่แม่งเสือกหมวกสาม
เออ
ไม่งั้นเท่เลยช็อตนี้
ในบ้านตีกันเหรอบอย
ไม่กูปาเป็นคนปาระเบิดเอง
โอเค
มันต้องออกอ่ะมันต้องออกอ่ะพี่ฟรีๆเลย
เออกูเดี๋ยวกูอยู่หลังมึงแล้วบอย
สองตัวนะสองตัว
เล่นเรื่อยๆก่อนครับยังไม่รีบ กูดูออกขวาให้ได้เพื่อน
สองตัวอยู่หน้ากู
โอเค
อยู่เนินต่ำอะเนี่ย mark ละตาม mark เลย
กูเนี่ยสุ่มไปลูกนึง ไม่มีขวาตัวหนึ่งวะใช่ป่าวะไม่ใช่มองผิด ไอ้ควันป่ะเพื่อน
ไม่มันยังไม่ได้ขึ้นมา
ออกขวาออกขวา
กูดูออกขวาให้ได้
มันอยู่ใต้เนินมันอยู่ใต้เนิน
ออกขวา ออกขวาพี่บอย
เฮ้ยเห็นแล้วเห็นแล้ว แม่ขวาหลังยิงกูไอ้สัตว์กูมาช่วยเพื่อนจะตายเองไอ้เหี้ย หรือกูดูถูกแล้ววะมังสี่สองตัวบอย
เจ็บแล้วพี่ตัวที่วิ่งโล่งๆเลยตัวหนึ่งเสื้อแดงโล่งๆ
ไอ้แดงตัวหนึ่งเออบอยกูต้องไหลขึ้นขวาเพื่อน
ขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไป
เฮ้ยพี่บอยวิ่งมาขอบวงซ้ายซ้ายใกล้
บอยเล่นกับซ้ายไปบอย
เนี่ยเหรอ
ใช่เขาสโมกมาแล้ว น่าเจอนะเว้ยพี่
ถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อน
ขอบวงเลย
เสียเปรียบเสียเปรียบ
กูแฟดให้เพื่อน
ไอ้เหี้ยตัวขวามันฉีกไปละ
บอยระวังมาร์คสี่
กูมาอยู่กับมึงแล้วกูมาอยู่กับมึงแล้วกูดูซ้ายลึกให้โฟก
ขอบวงเลยนะเว้ยพี่ขอบวงซ้ายสุดมีนะเว้ย
เพื่อนพี่อยากปิดเสื้อแดงว่ะกดหัวได้ปะข้างหน้ากูเนี่ย
ไม่เห็นพี่ผมโดนกดเหมือนกันนึง ผมช่วยพี่ได้เยอะไม่เยอะว่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เจ็บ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  อยู่ในสโมกโฟก
โอเคบอยเดี๋ยวกูไฟเข้าสโมองให้
ในสโมองซ้ายสุดพี่เนี่ยใกล้เลย ออกขวาแล้วออกขวาตามออกขวาตามพี่พก
น็อกน็อก
นอนอยู่สวย
สวย เอเอา ข้างหน้ากูมีเสื้อแดงตัวหนึ่ง ไม่ปืนนี่หว่า
เห็นอีกปะ
กองฟางกองฟางกองฟาง
อยู่หลังไอ้เนี่ยขาวมันเหลือแค่ตัวเดียวปะวะ
เสื้ออะไรเสื้อที่มึงเห็นคือเสื้ออะไรบอย
ตัวขาวตัวขาวเนี่ยวิ่งวิ่งวิ่งไป
ชุดใหม่
ไม่ใช่ไม่ใช่
เฮ้ยตายตายตัวนึง น็อก
ไหว
มาโดยอีกทีนึง
ไหน
โฟกกูปั๊มเลือดโฟก
โอเคเพื่อนนี่ตรงกลางนี้กลางนี้กลางนี้
เพิ่มตรง
ครับพี่
เนี่ยตรงมาร์ค3เห็นปะ
ปั๊มคู่เลย
ไม่เห็นเลยผมไม่ได้อยู่เขาละผมขึ้นเขาก่อน
มันอยู่ใต้เนินว่ะโฟก
ได้อยู่ประคองเข้าวงได้เพื่อน
ผมขึ้นแม่แล้วเอ้ย
วนไปหายปื้มได้ปะมันต้องขึ้น
ได้ผม
ได้
มามันนอกวงโฟก
ได้พี่ หามองให้อยู่ไม่เห็นเลย
ตายไปแล้วไอ้สัตว์ ล่าสุดหินมาร์คสี่กูเลยมันน่าจะไหลขวาไปแล้วเพื่อน
เหลือ11คนว่ะถ้าเราออกขวาเยอะเราจะโดนด้านขวาบนยิงนะโฟก mark ให้
เหลือจะเชื่อยังไม่ได้ฆ่าใครเลยเกมนี้
เชิงไปโฟกโฟกเชิงไปยิงถอยยิงถอยตอดถอยตอดถอย
ใช่เหรอ
เดี๋ยวกูมาเนินนี้ ยังไม่ได้ฆ่าเลยกู
เนี่ยเดี๋ยวก็ได้พี่
ในบ้านน่าจะครบตีเหรอพี่
โฟกติดกูหน่อยว่า trade ได้โฟก
โอเคบอยแป๊บนึงระวังขวาด้วยนะ
มึงดูซ้ายให้กู
ได้
ถือปืนถือปืนถือปืนมันอยู่ใกล้เลยนะข้างหน้านิดเดียว
โอเค
มองอยู่ไม่เห็นใครเลยพี่
เนินมัน
มันขึ้นมาไม่น่าได้วะ
มันน่าจะมีเนินสวยอยู่นะพวกมัน
ไหนวะ
อ๋อเห็นตรงนี้ตัวหนึ่งบอย mark สี่ตัวหนึ่ง
ขวาบอยขวาหลังหินขวา
โอ้ยโหยิงสูง
เจ็บ
ไหวโฟก
mark สี่น็อกบอย ทางหินเนี่ยเหรอ
ทำแล้วมันน่าจะตายแล้ว
ทำไปเม็ดหนึ่งละ
น่าจะหินนี้นะ
หินตัวหนึ่งเห็นโยกอยู่
ไม่ขวาขวาขวาของหิน ขวาของหินต้นไม้
อ๋อต้นไม้
กูออกซ้ายได้
หลังต้นไม้
ไอ้เปิ้มโดน
เฮ้ยบนเขามาไอ้เหี้ย
โดนแฟด โดนแฟด
โฟกคนเดียวมันเหลือแค่ตัวเดียวมึงเอาเลยกูช่วย
กูล็อกให้กูล็อกให้กูล็อกให้เอาเลยเอาเลย
เหี้ยบนเขาเก่าผมแม่งเนียนอยู่
บนเขามานะเว้ยพี่เขาเก่าไอ้ปื้มมา
ไอ้บนเขาสูงมาระวังแม่งขึ้นมาแล้ว
สูงเลยอ่ะสูงสุดมา
พี่ยิงไปพี่ยิงไปพี่ยิงไป โฟกเอาได้เปล่าตอนนั้นอะ
กูพยายามถอยเพื่อน
มันโดนน็อกพี่พก
ไปครับ
มันน่าไอ้มันน่าจะแยกกันอย่างนี้เลยนะพี่บ้านกับเขาน่าพอ
กูต้องถอยนิดนึงเหมือนกันว่ะเพื่อน
ถ้าหน้าโดนน็อก
ปื้มมียากี่อันนะปื้ม
เดินผมเล่นได้โฟกมีห้าพี่
เขาลงปะเขาโดนวงนะ
เขารอดพี่
ต่อไปพี่หน่อยปื้ม
ข้างล่างยังเหลือตัวหนึ่งถูกป่ะโฟก
ข้างล่างตัวเดียวเพื่อนใช่อยู่นอกวงอ่ะ
มี9 คนข้างหน้าอาจจะสองตัว
แต่มันไม่น่าไหลซ้ายมาได้
ในบ้านมีไอ้ปื้ม
มันมีที่เนียนอยู่เว้ย
ในบ้านหน้าเพื่อนเดียวกับเขาพี่เพื่อนกันอะ
โอเค
เราเล่นได้อยู่บ้านมันรอดนิดเดียว
ยากมากเลย
มันไม่ได้อยู่บนเขาแล้วอะ
แม่งเนียนอย่างนะยังอยู่พี่บอยเขาอะ
ไม่แต่มันไม่ได้อยู่ข้างบนหมายถึงอะ
อ๋อ เครียดว่ะ
แม่งฉีกมานี่แล้ววะ เป็นยากว่ะปิดล่างไม่ได้
ต้องเข้าได้แค่ตรงๆค่อยๆเพื่อประคอง
เดี๋ยวมันเขามันก็ต้องลงแล้ว
ขอข้าบนเขาแบบนี้
บ้านสองบ้านสองเขาหนึ่ง เราสามเป็นหกข้างล่างหนึ่งเป็นเจ็ดขาดอีกสองตัวที่ยังหาไม่เจอ
ปื้มพี่ขอยาน้ำหน่อยครับ ยาพี่หมดเลยเอาน้ำมานิดนึงเกาะไปไล่สัตว์
มันมาแล้วข้างล่างโฟกตามเสียง
เออ
มันเจ็บมันเจ็บพี่ ตายแล้วตัวนั้นอ่ะ
ล่างตายล่างตายแล้ว
โอเค บ้าน3ตัวนะเว้ย
ไปไหลซ้ายไปได้ปะ
พี่ว่าคนละตี้ว่ะ
ใช่ บ้านอะเขาอะนะพี่
เออขาวอาจจะ2บ้าน3อ่ะ
ถ้าเขาเห็นตัวหนึ่งนานแล้วเสื้อขาวตัวเดิม
หรือไม่ก็4แล้วมีงู1
ก็เขาคนละตี้อยู่แล้วเพราะมันคือตี้ที่เราตัดเว้ย เขามันคือตี้ที่เราตัดเว้ย
เออ
ยังไงก็คนละตี้กลับบ้านเว้ย
ต้องผมเล่นได้เหรออุ้ยเชื่อ
มันน็อกซ้ายน็อก เอ้ยไม่ใช่เขาไอ้เขาน็อกว่าอย่างเงี้ยไอ้ตัวเนี้ยมายิงผมพี่เขาน็อกนะเว้ย
หน้าผมตัวหนึ่ง
เพิ่มพี่ไปช่วยปิด
เน็ต
ปื้มโฟกเล่นเลยเดี๋ยวพี่เอาเขาให้ปื้มโฟกเล่นเลยเดี๋ยวพี่เอาเขาให้
ใช่เขาน็อกเขาน็อกเขาน็อกตัวชื่อดินนี่เว้ยอยู่น็อกอยู่คงขวา
เพิ่มระเบิด
ระเบิดจะจัดเลยพี่พก
ระเบิดเลยเฮ้ยติดแฟลช
เนี่ยน็อกอยู่พี่เอาไม่ใช่
เพิ่มดาว
โอ้ยยังไม่โดน
อยู่เนินได้พี่อยู่เนินได้พี่ได้
ได้
ขวาใต้หมดแล้วขวาใต้หมดแล้ว
ซ้ายซ้ายพี่พกเจออย่างเนินกลางเลยตรงกลางเลย
เพิ่มน็อก
เออพี่
ต้นไม้ข้างบนตัวหนึ่ง
หลังบ้าน
ข้างหน้าตามเสียงเลยเบลลี่
เฮ้ยข้างหน้าเท้าข้างหน้าจบคือบ้านตัวเดียวบ้านตัวเดียวเว้ย
ข้างหน้ามึงกับหลังบ้าน ข้างหน้ามึงกับหลังบ้าน
กลัวได้กลัวได้กลัวได้
เอาข้างหน้าให้จบแล้วด้านบ้านตัวเดียว
โคตรซาก
หลังบ้านหลังบ้านสุดท้ายหลังบ้านหลังบ้าน
เออบ้านตัวเดียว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 
อาจจะเข้าบ้านไปแล้วนะ
มันแฟดมาจะเอาพี่บอยไม่รู้เอาเปล่า
แตก
เอาไม่ได้เอาไม่ได้หรอก
พี่แฟดไป
มันจะดันผมพี่บอย
เอาแล้วเอาแล้วพี่
มาโดนแฟดพี่มั้ง
นอนอยู่
ไม่เห็นเลยวะ
ปะ นอนอยู่
เฮ้ยทำไมไม่เห็นวะ
เอ้านอนอยู่ไหนวะพี่
นอนอยู่ตรงรั้วไงนอนอยู่ตรงรั้ว
กูดูจอยเพิ่มกูมองไม่เห็นใครเลยเว้ย
ผมก็ไม่เห็นไว้จอผมเองขนาดพี่คนดูยังไม่เห็นเลยคนนั่นจะเห็นได้ไงวะ
เหี้ยปืนกลยิงไม่โดนเลยสัตว์
อุ้ยเรา
สุด
ก็
แชมป์อ่ะ
ยอด
พี่ไปยืนไงให้บอยยากไปว่ะพี่ยืน
แต่จะเชื่อ
ไม่ประเด็นคือพี่กดชิปด้วยเว้ย
เออ
ปกติพี่ไม่เป็นคนไม่กดชิปอะ
ยืน
สวัสดีทุกคนครับ
ยืนมันยากไปพี่ผมว่าผมนึกว่าพี่จะแบบพี่ซูมไปแล้วผมนึกว่าพี่จะค่อยๆแตะเลย ตึกตึกตึกอะไรเงี้ยเออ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 เห็นพี่ซูม
อ๋อแบบค่อยๆเตาะเตาะอะไร
ปวดตาเลยสัตว์ด่านนี้ยัดแม่
พี่กลัวแบบปิดช้าไปแล้วโดนที่อื่นอะไรเงี้ย
อืม แต่ถ้านั่งผมว่าหายเลยเมื่อกี้เซตเดียวพอ
อีเมฆครับผม